สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับในช่องอีสานสัมมปิวันนี้เดินตรวจสวนนะครับผม สวนโคโลนะครับโคโลคาเซียนะครับวันนี้เจอปัญหานะครับผม เจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ศัตรูพืชนะครับ นะครับปัญหาตัวนั้นก็คืออย่างนี้ครับผมเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ มดคันไฟนะครับผม ซึ่งทำไมมดคันไฟมันขึ้นมา ในต้นบอนของเรานะครับเพราะว่าเขามากินน้ำหวานจากตัวเพลี้ยเพราะฉะนั้นสาเหตุก็คือเพลี้ยนะครับผม เพลี้ยขึ้นใบของเราแล้วครับผมตอนนี้ระบาดมากเลยนะครับผมเนี่ย จะเห็นว่ามดเต็มไปหมดเลยซึ่งพวกนี้กัดเจ็บมากเลยนะครับผม เวลาเราเดินเฉียวนี่มันวิ่งเข้าใส่เลยนะครับ กัดเป็นตุ่มเนี่ยผมก็โดนไปสองสามตุ่มแล้วนะครับผม คือตอนเนี้ยเป็นเยอะมากนะครับผม เนี่ยครับผมมด มากินน้ำหวานเพลี้ยนะครับ เพลี้ยตัวเขียวๆเล็กๆนะครับผมเป็น เอ่อแมลงดูดเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย จับแป๊บเดียวนะครับผมแค่จับแป๊บเดียวขึ้น กัดเจ็บมากเลยนะครับ อันนี้คือพวก <coughs> ศัตรูพืชนะครับผมที่อาจจะทำให้พืชเราไม่สวยงามนะครับเพลี้ยนะครับถ้าปล่อยไว้นานๆก็อาจจะระบาดลามได้เนี่ยครับลามมาถึงต้นโคลอลเลยครับแบล็คโคลอลเนี่ย มดมันก็จะมากินมดมันไม่มดมันไม่ได้มากินเพลี้ยนะครับเพื่อนๆอย่าคิดว่าดีนะครับผม มดมันมาดูแลเพลี้ยด้วยซ้ำนะครับ เหมือนกับเป็นเกษตรกรตัวหนึ่งเลยนะครับผมที่เลี้ยงเพลี้ยไว้นะครับ เพื่อกินน้ำหวานนะฮะเพลี้ยก็จะดูดน้ำจากตัวเอ่อตัวบอนของเราเนี่ยครับมด คันมากนะครับ เดี๋ยววันนี้หมอเอ่อผมมีสูตรเด็ดนะครับผมสูตรเด็ดเคยลองมาแล้วเมื่อสามวันที่แล้วนะครับผลได้ผลดีนะครับ ก็จะเป็นยาตัวนี้ครับผม เพื่อนๆลองหาใช้ดูนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าไอ้ ไบติคอลนะครับผมไบติคอล เป็นยาสำหรับฉีด พ่นนะครับผมฆ่าเห็บหมัดในสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ เนี่ยครับเห็บหมัด ซึ่งสาเหตุที่บ่าวพอดได้ นำยาตัวนี้มาทดลองนะครับผมเพราะว่าบ่าวพอดนะครับทำ ธุรกิจเปิดร้านรักษาสัตว์อยู่นะครับผมก็เลย ลองเอายาใกล้ตัวมาใช้ดู แต่ว่าเวลาเพื่อนๆใช้นะครับผมต้องกันสัตว์เลี้ยงออกให้ดีนะครับผม แล้วก็ให้ห่างจากเด็กนะครับผมเพราะว่ายาตัวนี้จะมีกลิ่นฉุนมากนะครับแล้วก็ เป็นอันตรายถ้าเกิดว่าได้กินเข้าไปนะครับหรือถ้าเพื่อนสัมผัสโดนผิวหนังก็ให้ล้าง ออกนะครับผมเร็วๆนะ ที่กล้าเอามาใช้เพราะว่า เอ่อมันเป็นยาที่สามารถอาบ ฆ่าเห็บหมัด ในตัวสัตว์ได้ครับผม สามารถลาดตัวสัตว์ได้แต่ว่าห้ามกินนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อก็เอ่อก็ต้องกันสัตว์เลี้ยงออกด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถพ่นฆ่าเห็บหมัดตามซอกบ้านซอกเอ่อซอกตึกได้นะครับ ตัวนี้ หนึ่งขวดเขาจะบรรจุอยู่สิบซีซีครับผม นะฮะก็หนึ่งซีซี ต่อน้ำหนึ่ง หนึ่งลิตรครึ่ง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับอันนี้ได้ผสมมาแล้ว เดี๋ยวจะพ่นให้เพื่อนๆดูนะครับผม เมื่อสามวันที่แล้วก็ได้ทดลองก่อนนะไม่กล้าพ่นหมด ก็ปรากฏว่าก็ได้ผลนะครับ ต้นบอน ต้นนี้ก็คือเคยโดนมานะครับมดเต็มเลยนะครับเหมือนเหมือนที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็ปรากฏว่าก็หายไปเลยนะครับไม่มีเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเหลือแต่ซาก คือถ้าเพลี้ยมันยังมีชีวิตอยู่นะครับมดก็จะขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเพลี้ยตายกลายเป็นฝุ่นติดอยู่หลังใบเลยนะฮะเนี่ย นะครับอันนี้คือใช้อันนี้เนี่ยครับเนี่ย ไอ้ดำๆขาวๆนี่คือเป็นเพลี้ยที่มันตายแล้วนะครับเป็นฝุ่น เป็นฝุ่นเป็นผงเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้โอเคนะครับผม ก็ฉีดพ่นบางๆนะครับให้โดนตัวเพลี้ยโดยตรงนะครับผมให้โดนตัวเพลี้ยโดยตรงนะ โอเคก็ตอนนี้ยังไม่ลามไปถึงช้างนะครับตอนนี้ ไอ้เพลี้ยพวกนี้ก็ขึ้นตัวฟาโรด้วยเหมือนกัน ฟาโรผมกำลังงามๆเลยนะครับ กำลังออกหน้ากัดหน้าแล้วก็ไปตั้งแม่ได้แล้วเนี่ย กำลังเป็นแม่ ก็ลองพ่นบางๆอยู่ครับก็ได้ผลนะครับพ่นบางๆเพลี้ยหายเลยนะครับภายในคืนเดียวนะครับผมพ่นเช้าเอ่อพ่นกลางคืน เช้ามาหายเกลี้ยงเลยครับ ตายเกลี้ยงเลยเดี๋ยวจะพ่นซ้ำอีกนะครับ รอบที่แล้วไม่กล้าพ่นเยอะกลัวจะมีปัญหา อันนี้ครับก็ยังมีอยู่ นะครับ ยังไม่ขึ้นช้างครับผม ตอนนี้ช้างเราก็โดนฝนทุกวันเลยครับ มีเน่าไปหนึ่งต้นนะครับถอนไปอนุบาลและรากหายนะครับ ส่วนต้นอื่นๆก็ยังเขียวงามดีอยู่นะครับผม หน้าฝนโลกก็มาด้วยนะครับ เนี่ยครับเต็มหลังใบเลยครับผม เดี๋ยวจะฉีดพ่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยเพื่อนๆตอนนี้เตรียมยาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพ่นนะครับผม ความยากของมันคือมันต้องพ่นหลังใบด้วยเพื่อนๆจะจับใบจะไม่จับใบฉีดก็ไม่ได้อันนี้ก็จะเป็นฟาโลนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพ่นฟาโลซ้ำอีกรอบนึงก็เริ่มมีกลับมาปลายๆ โอเคแล้วเพื่อนๆอ๋อเดี๋ยวเรามาคอยดูผลกันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงบ้างช่วงเย็นๆนะครับ ตอนนี้ผมพ่นไปตอน ประมาณแปดโมงนะครับผมแปดโมงเช้าเดี๋ยวช่วงสักประมาณแดดร่มลมตกก็ช่วงเย็นๆสี่ห้าโมงเย็นเดี๋ยว พาเพื่อนๆมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงว่าหลังจากที่เราเห็น พวกมดพวกแมลงพวกเพลี้ยเยอะๆนะครับ มันจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ สภาพใบไม้จะยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยว บ่าวพอดพามาชมอีกทีนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าห้าโมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับผมว่า ฉีดพ่นไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็ต้นแรกนะครับเป็นต้นไวลาวานะครับไวลาวา ตัวนี้ก็จะโดนน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรนะครับผมยังไม่มี ไม่มีมดขึ้นเลยนะครับ ตัวมูอิซันไลท์นี่ตัวหลักเลยที่มดเยอะมากๆนะครับผม จะเห็นว่าเนี่ยครับตามใบ ไม่มีมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นซากมดที่ที่มันตายบนใบนะครับ เนี่ยครับ ปกติถ้าเป็นเมื่อเช้านะถ้าเป็นเมื่อเช้าจับแบบนี้นี่ได้แผลได้ตุ่มแล้วครับ ถือว่าใช้ได้มากนะครับเห็นผล นะครับยังไม่ข้ามวันนะครับผมเดี๋ยวพวกไอ้เพลี้ยที่มันอยู่ตามหลังใบนะครับเดี๋ยวมันก็จะแห้งร่วงไปนะครับ เนี่ยครับไม่เห็นเลยนะตัวนี้คือมันตายแล้วนะครับเนี่ย ใช้ได้ผลมากๆเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะ ถ้ากันเหนียวไว้ได้ก็จะดีนะถ้าเกิดว่าแบบ เวลา <coughs> ใบไหนที่เราพ่นไม่ถึงเนี่ยครับ เนี่ยมันตายครับเพื่อนๆ ตายกองกันเลยครับ ถือว่าได้ผลนะครับผมอันนี้แบ็คโคลที่ให้ดูนะครับ จากที่เห็นเป็นกระจุกนะครับนี่ร่วงไปเหลือแค่จุดเล็กๆที่มันแห้งติด หลังใบนะครับผม อันนี้ครับ เพื่อนๆก็ลองทำกันได้นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่อง เพลี้ยนะครับผมเนี่ยครับเพื่อนเพื่อนเพื่อน มันมันแห้งนะครับมันเป็น เพลี้ยที่แห้งติด หลังใบนะครับผม เนี่ยฮะ ถือว่าใช้ได้ครับผม ครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผมเดินตรวจสวนกันนะ เนี่ยครับแบ็กโอปอ เมื่อเช้าก็ฉีดพ่นไปนะครับ ที่มีเยอะๆนี่ก็หายเกลี้ยงเลยครับ เนี่ยไม่มีเลยครับไม่มีเลย ใช้ได้มากๆมิลกี้เวย์เหมือนกันนะครับ โอเค ถือว่าได้ผลดีนะเพื่อนๆ ใครยังมีปัญหาอยู่ลองซื้อมาใช้ดูนะครับ เมื่อเช้าเราก็ได้พ่นฟาโลไปด้วย นะฮะเนี่ย โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับผมนะถ้าเกิดว่ามีสาระดีๆอะไรยังไงมีความรู้ดีๆก็เดี๋ยวเอามา เผื่อแผ่เพื่อนๆอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยว <coughs> คลิปหน้ามีอะไรนะครับผมเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับผมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง อีสานสัมมปิของเรานะครับผมนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีครับ